คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณหนูแว่นมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือน้าสะใภ้เมื่อปีที่แล้วนู่นเลยฮะเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนที่ได้ไปทำบุญต่างจังหวัดและก็เข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง จนได้พบเจอกับเรื่องราวชวนขนหัวลุกเหตุการณ์ในย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาโรงแรมวิวเมือง อย่านะ อย่าเป็นจังหวัด <laughs> ที่ผมจะไปนะมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่3กับสายคุณหนูแว่นกันเลยครับสวัสดีครับคุณหนูแว่น
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
นี่เราคุยกันเมื่อปีที่แล้วเลยเหรอ
ปีนี้แหละค่ะพี่แจ๊คเรื่องล่าสุดเป็นเรื่องปริศนา
ปริศนาประมาณเดือนไหนอะ จำได้ป่ะ
น่าจะกลางกลางปีได้
ประมาณกลางๆปีเนาะ
ใช่ค่ะ
มาวันนี้มาคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนคนนี้กำลังจะไปทำบุญต่างจังหวัด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ถ้าผมถามจังหวัดนี้มันจะพอได้ไหม
ได้
<laughs> จังหวัดอะไรครับ
อุดรธานีค่ะ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะ
จริง
ไม่ได้แบบว่าผมพูดบอกว่าผมจะไปทำบุญที่อุดรแล้วมาเปลี่ยนเป็นอุดรไม่เอานา
ๆไม่จังหวัดอุดรธานีเลยค่ะ
หยิกเลยนะ
<chuckles>
<laughs> อะไรวะเนี่ย เอาลองฟังเรื่องนี้ก่อนโอ้โหแล้วโรงแรมวิวเมืองด้วย ชื่อโรงแรมไม่ต้องพูดถึงนะ แต่ผม
ค่ะไม่พูดค่ะเพราะว่าเพื่อนไม่ได้บอก
จอง โรงแรมไว้หมดแล้ว
อื
แต่ผมไม่บอกว่าผมพักที่ไหน
ม <chuckles>
<laughs> มาเป็นยังไงครับโรงแรมวิวเมืองที่ว่านี้
โอเคขอเริ่มเลยนะคะเนาะ
ครับ ได้ครับ
ก็ก่อนอื่นขอสมมุติชื่อทั้งหมดเลยนะคะจะมีโจโจเนี่ยจะเป็นเพื่อนของหนูแว่นตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย
ครับ
แล้วก็จะมีปอมีแป้งมีอิ๋ว เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อเมษายนที่ผ่านมาเนี้ยค่ะก็คือพวกเพื่อนๆเขาเนี่ยมี
อ่า
plan ว่าจะไปทำบุญไหว้พระกันที่จังหวัดเนี่ยแหละก็ตกลงอะค่ะว่าจะไปสัก2
อืม อืม
วัน 1 คืน แป้งก็เป็นคนจัดหาโรงแรมก็ไปเจอโรงแรมหนึ่งเห็นว่า
อืม
รอบๆภายในโรงแรมเนี่ยดูดีซึ่งเขาจองผ่านแอป
อืม
นะคะก็เลยส่งให้เพื่อนๆดู
อืม
พอทุกคนดูเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะโรงแรมเนี้ยคุ้นๆนะ
อืม
นึกไปนึกมาก็เลยนึกได้ว่าโรงแรมเนี้ย ปออ่ะเคยไปพักมาแล้วเจอผีที่นี่
โห
ซึ่งปกติอะค่ะปอเขาจะเป็นคนที่เจอเรื่องพวกเนี้ยเป็นปกติอยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่ได้กลัว
ครับ
ค่ะส่วนแป้งเขาคิดว่าปออะเขาชอบพกของขลังติดตัวเสมอถ้าเจอเนี่ยก็น่าจะแบบรับมือได้เพราะว่าเขาเจอบ่อย
อืม
เขาก็เลยถามอิ๋วอะค่ะว่าอิ๋วโอเคไหมเพราะว่าอิ๋วเขาจะต้องพาสามีกับลูกไปด้วย ทุกคนก็ตกลงกันค่ะว่าโอเคโรงแรมเนี้ยแหละไม่เปลี่ยนละเพราะว่าเรานอนแค่คืนเดียวเพราะอีกวันก็กลับ
อืม อ่า
พอถึงวันที่กำหนดอะค่ะเขาก็ขึ้นเครื่องไปแล้วก็ไปนั่งรถตู้ที่ได้ทำการจัดแจงหาเช่า พอขึ้นรถตู้เสร็จเนี่ยเขาก็ไปตระเวนทำบุญที่วัดนู้นวัดนี้วัดนั้นตกเย็นก็ไปทานข้าว
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ เหมือนแบบ ไปเรื่อยๆอะค่ะจนกระทั่งสักประมาณ2-3 ทุ่มกว่าๆได้เขาก็เข้าพักที่โรงแรม พอถึงโรงแรมต่างคนก็ต่างเข้าห้องพัก
อ่า
อิ๋วกับครอบครัวเนี่ยพักชั้น4ปอแป้งโจพักชั้น8
ครับ
ปอกับแป้งเนี่ยจะนอนด้วยกันส่วนโจจะนอนห้องนอนคนเดียวห้องนอนห้องพักเขาก็จะติดกัน
อืม
นะคะ ในช่วงที่โจเปิดประตูเข้าไปเนี่ย เขารู้สึกว่าห้องมันดูอึมครึม
อืม
รู้สึกหดหู่ แต่พอเดินเข้าไปเขาก็สังเกต ผนังห้องอะค่ะก็คิดว่าเอ้ยคงเป็นเพราะว่า ทางโรงแรมเขาตกแต่งห้องสไตล์ลอฟหรือเปล่า
อืม
เพราะดูแบบเทาๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพอสังเกตเตียงปุ๊บอ่ะเป็นเตียงคู่ด้วยประสบการณ์ในเรื่องของการฟังเรื่องผีมาเนี่ย
อ่ะ
เกี่ยวกับโรงแรมเนี่ยเยอะเขาก็เลยอ่ะเอากระเป๋าไปวางเอาของไปวางให้เตียงมันเต็ม
ไอเตียงอีกเตียงหนึ่งที่ว่างถูกไหม เออ
ใช่ค่ะ
เออเออ
แล้วเขาก็เดินสังเกตห้องไปเรื่อยๆก็ไปเจอพอมองถัดจากเตียงนอนไปอะค่ะก็จะเป็นกระจกบานใหญ่เลยแล้วก็ผ้าม่านก็จะเป็นสีเทา
อ่า อ่า
แล้วก็จะมี กระจกอยู่ ช่วงปลายเตียง
อ่า
แล้วช่วงข้างๆกระจกเนี่ยก็สังเกตได้ว่าจะเป็นประตูซึ่งจะเป็นประตูทะลุไปไหนก็ไม่รู้แหละแต่ที่รู้คือประตูเนี้ยมันล็อก
ประตูคอนเน็กเหรอ ใช่ป่ะ
ไม่แน่ใจซึ่งเขาเองเขาก็ไม่แน่ใจแต่เขาด้วยความที่ว่าเขาไม่อยากจะคิดอะไรมากเขาอยากจะนอนสบายๆคืนเนี้ย
อืม อ่า
อ่ะเขาก็แบบอ่ะประตูมีก็มีไป เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรจนเขาเอาเสื้อผ้าที่จะเตรียมใส่พรุ่งนี้อะค่ะไปแขวนไว้ในตู้แล้วก็จัดแจงทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยนอน
อ่า อ่า
ช่วงที่เขานอนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขานอนหลับหลับตื่นตื่นเหมือนนอน
ครับ
นอนไม่ค่อยหลับเสียทีเดียวอะค่ะ
อืม
จนกระทั่งตี 3สะดุ้งตื่น พอได้ยินเสียงคนเดินอยู่นอกห้อง
อืม
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะสงสัยจะเป็นแขกที่โรงแรมเนี่ยแหละ ก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
จนกระทั่งเริ่มสะลึมสะลือใกล้จะหลับเคลิ้มหลับละ ได้ยินเสียงตกดังตุ๊บ
อืม
ในตู้เสื้อผ้า
ฮะ
เขาก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นกางเกงยีนที่เราแขวนไว้มันตกหรือเปล่า
อา
เพราะว่าไม้แขวนเสื้อค่ะซึ่งเขาดูแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ
ครับ
มันอาจจะงอแล้วกางเกงตกก็ได้ จนกระทั่งจังหวะเคลิ้มหลับอีกช่วงหนึ่ง ได้ยินเสียงตกอีกดังตุ๊บ คราวนี้เขาคิดแล้วอะไรจะตกมันก็ตกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปดูเขาขอนอนก่อน
อ้อ
เพราะว่าเขาเพลียมากเลย จนกระทั่งตื่นเช้ามาค่ะ เขาจัดแจงทำธุระส่วนตัวเสร็จก็เดินมาเปิดตู้เสื้อผ้าเพื่อที่จะเอา
อืมอืม
เสื้อผ้าที่แขวนไว้มาใส่เปิดไปปุ๊บเขาก็เอ๊ะ เสื้อผ้าก็ยังอยู่นี่เสื้อก็แขวนอยู่กางเกงยีนก็แขวนอยู่
ครับ ไม่มีอะไรตกเหรอ
ไม่มีอะไรตกค่ะ
อุ้ย
ไม่มีอะไรตกเลยจนอ่ะ ไม่อยากจะคิดอะไรแล้วแต่งตัวเก็บของเสร็จ
อืม อืม
ก็ไปห้องแป้งกับปอซึ่งอยู่ห้องข้างๆก็ไปนั่งคุยกันอะไรกันเขาก็ไม่อยากจะ ยังไม่อยากจะถามยังไม่อยากจะเล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้ฟัง
อืม
พอปอกับแป้งเก็บของเสร็จอะไรเสร็จเขาก็เดินมาที่หน้าลิฟต์
ครับ
แล้วจังหวะที่กดลิฟต์ในจังหวะที่กำลังรอลิฟต์มาค่ะ ช่วงแถวๆบริเวณลิฟต์เนี่ยมันจะมีหน้าต่างเป็นกระจก
อืม
โจเนี่ยก็หันไปมองฝั่งที่ห้องตัวเองพัก
อืม
พอหันไปปุ๊บพูดขึ้นมาเลยค่ะไหนอะวิวเมือง
อืม
วิวเมืองมากเลยดูสิวัดเอ่ยป่าช้าเอ่ยโกฏเอ่ยเมรุเอ่ย
เฮ้ย วิววัดเหรอ
วิววัดค่ะ
ว้า
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มองหน้ากันพอลิฟต์มาเขาก็ลงมาเพื่อมาเจออิ๋ว
อ้อ อ้ออ้อ
ที่หน้าล็อบบี้ก็ทำการเช็คเอาท์ออกแล้วก็ไปขึ้นรถตู้ที่เช่าไว้
อ้อ ครับ อ้อ
ในจังหวะที่กำลังเดินไปที่รถตู้โจก็สังเกตได้ว่าเอ๊ะ โรงแรมมันตรงกับทางสามแพร่งนะ
อืม
ก็ยังไม่พูดอะไรพอขึ้นรถตู้ปุ๊บทุกคนต่างถาม ว่าเมื่อคืนนอนหลับกันไหม
อืม
คราวนี้ละค่ะต่างคนก็ต่างเล่าเรื่องที่ตัวเองเจอเลย โจอ่ะก็เล่าเรื่องที่โจเจอมาเมื่อคืนให้เพื่อนๆฟัง
อ่าอ่า
ส่วนแป้งก็เล่าค่ะว่าช่วงประมาณตี 2เนี่ยกำลังนั่งช็อปออนไลน์อยู่
ครับ
รูดมือถืออยู่ก็สังเกตว่า เห็นปอค่ะดิ้นดิ้นแล้วก็โวยวาย
อ่า
โวยวายว่าอะไรกันนักกันหนาเนี่ยคนจะนอน
อืม
ก็ไม่คิดอะไรนึกว่าปอละเมอ
ครับ
พอช็อปต่อสักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงเคาะกระจก2 ครั้ง
อืม
ซึ่งบอกได้เลยว่ากระจกตรงเนี้ยห้องพักที่เขาพักไม่มีระเบียงนะคะ
อ่า
ก็นึกว่าเอ๊ะนกคงบินมาชน ก็ยังช็อปต่อคราวนี้รอบสอง มีมาอีกเคาะอีก2 ครั้ง
อืม
2 ครั้งก๊อกก๊อก
อืม
รอบนี้คิดละไม่ใช่ละ แต่นิ่งก่อนขอนิ่งไม่ทักไม่พูด
ครับ ครับ
ก็ยังช็อปต่อนะแต่ตัวเองนิ่งไว้ก่อนแต่คิดว่าไม่ใช่ละ
อืม
คราวนี้รอบที่3ดังกว่าเดิมดังใกล้ๆเขาเลย
อ่า
คราวนี้เขาเลยคิดว่าโอเคนอนดีกว่า ไม่ช็อปต่อละ คราวนี้ค่ะ ปอก็เลยเล่าว่าเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้ละเมอนะ
อืม
แต่เขาอะหลับหลับตื่นตื่นแล้วรู้สึกว่าเหมือนมีใครมากวนมาจับแขนมาจับขาทำให้เขาว่านอนไม่ค่อยหลับ
ครับ
ด้วยความง่วงความเพลียเขาก็เลยโวยวายออกไปแล้วเขาก็นอนต่อ
อืม
ส่วนทางอิ๋วเนี่ยก็เจอค่ะ อิ๋วเล่าว่าช่วงตี 3อะค่ะต้องสะดุ้งตื่นเพราะว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนมีของตกในตู้เสื้อผ้า
อ่าอ่า อ่า
ก็เลยลุกไปดู
อืม
พอเปิดไปดูอะ
อืม
ก็ไม่มีอะไรตก
ครับ
ในตู้เสื้อผ้าทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิมอ่ะคราวนี้ก็ปิดตู้เสื้อผ้าแล้วก็เดินกลับมาที่เตียง
อืมอืม อืม ครับ
พอถึงเตียงอะค่ะกำลังจะล้มตัวนอน อิ๋วก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเดินรอบๆเตียง
อืมอืม
พอหันไปที่หมอน ก็สังเกตได้ว่าหมอนอะมันยุบลงไปมากกว่าเดิม
ครับ
ก็เลยตัดสินใจสวดมนต์ให้แล้วเสียงก็หายไปหมอนก็กลับมาเป็นสภาพเดิม
อ่า อ่า
แล้วเขาก็เลยล้มตัวนอน
อืม
หลังจากที่ทุกคนเล่าจบอะค่ะคนขับรถตู้อะที่ขับรถไปฟังไปอะ บอกว่า สิ่งที่พวกคุณเจออะอาจจะเป็นผีอยากจะมาขอส่วนบุญก็ได้นะ เพราะว่า 3 วัน
พี่ อ่า
ที่ผ่านมาทางวัดเขาเพิ่งทำพิธีล้างป่าช้าไปเอง
โอ้โหเออโรงเรียนโรงแรมติดวัดเหรอ อ๋อเพิ่งล้างป่าช้าไป
<chuckles> ใช
เอ่ อเออ
พอได้ยินคนขับรถตู้อะค่ะพูดทุกคนก็เลยมองหน้ากันแล้วก็หันไปถามโจว่าแกเอาไพ่มาไหม
อ่า อืม
ลองเปิดไพ่ดูสิเพราะว่าโจอะเขาดูดวงผ่านพวกไพ่ยิปซีได้
อ่า
โจก็เลยเปิดดูพอเปิดปุ๊บสรุปว่าจริงค่ะ
อ่า
คือไพ่แสดงความหมายเลยว่าพวกเขาอยากจะมาขอส่วนบุญนะเพราะว่า
อ่า
พวกเราอ่ะเพิ่งไปทำบุญกันมา
ครับ
แล้ว พวกนั้นอะพวกที่เรามองไม่เห็นน่ะคือเขาเป็นผีอะไรเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะ เป็นศพไร้ญาติอะไม่มีใครทำบุญให้เขาเลยเขาก็เลยอยากจะได้บุญ
อ่า อ่าอ่า อ่า
พอหลังจากกลับจากกรุงเทพได้สัก3 วันพวกเพื่อนๆก็ไปทำบุญนะคะ
อืม
แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้แล้วก็ขอให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยพ้นจากความทุกข์ทรมาน
ครับ
คราวนี้โจเขาก็เลยคิดว่าต่อไปนี้นะ นอกจากดูว่าโรงแรมมันน่าพักไหม
อืม
ต้องดูรอบๆด้วยว่ามีอะไรบ้าง
ถูก ถูกอยู่ใกล้อะไรบ้าง
<chuckles> ใช่ค่ะเรื่องก็ประมาณเนี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อืม แต่บางทีโรงแรมเขาคงจะไม่ระบุรายละเอียดนะว่าอ๋อโรงแรมของเราเนี่ยมีวิวเมรุ
ใกล้วัด <chuckles>
มีวิวป่าช้า
ใช
อยู่ติดวัดประมาณ10
่
เมตรเขาคงไม่ระบุไง ทั้งหมดเลยมันต้องไปลุ้นที่หน้างานแต่
อ่า
โรงแรมที่ผมจะไปพักฮ่าฮ่าไม่ได้ติดวัดโอ้โห
<chuckles>
โหแบบดูแบบสบายใจเลยสบายใจเลยเพราะว่าผมไปอุดรผมไปพักที่เนี่ยบ่อย เออผมไปอาศัยด้วยความคุ้นเคยเพราะฉะนั้นชาวแก๊งที่ฟังและดูอยู่นะตอนนี้กำลังแชทอยู่นะตอนนี้
อืม
ไม่ต้องอวยพรผมไม่มีผล
<chuckles>
โอ้โหเป็นไงกระหยิ่มยิ้มย่องปากดีไอ้แจ็คปากดีเออ <laughs> เพราะว่าผมไปพักที่เนี่ยบ่อย นะครับก็พยายามดูรอบๆแล้วว่าอ๋อไม่มีวิวอะไรที่มัน
อื ม
ไม่สบายตาเลย
ค่ะ
นะครับแล้วรู้สึกว่า ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยหายห่วง
ปลอดภัยหายห่วง เอาจริงๆมาผมมาทำใจแล้ว นะผมคิดว่าไปพักโรงแรมที่เราคุ้นเคยถ้าสมมุติว่าอันนี้ไม่ได้อะไรนะ ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งจะซวยเจออ่ะมันก็เจอมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ผมคิดว่าผมอ่ะ
ค่ะ
ดวงแข็งประมาณนึงอ่ะ
อืม
<laughs> แต่ที่ช็อก
เพราะว่าถ้าคนจริงๆถ้าคนไม่เจอก็ไม่เจอนะ
ถูก แต่ที่ช็อกที่ตกใจเมื่อกี้ไงคือมันโบ๊ะบะไอ้จังหวะที่ถามคุณหนูแว่นว่าจังหวัดอะไรแล้วคุณหนูแว่นบอกอุดรค่ะ แล้วผมเพิ่งพูดเรื่องอุดรไปเมื่อกี้
ก็ฟังพี่แจ๊คพูดไปหนูแว่นก็ยิ้มไป
<laughs> แต่ผมอ่ะจะไปทำบุญอุ้ยไม่ดี <laughs> หัวเราะอะไรขิง โดยทำบุญอะไรก็จะมาขอบุญไม่ เราบอกเขาได้โอ้ไม่พูดดีกว่า อ่ะคุณหนูแว่นนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของโรงแรมวิวเมืองนะคุณหนูแว่นนะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันหลังจากที่ไม่ได้คุยกันมาตั้งหลายเดือน
ใช่ค่ะ
นะฮะขอบคุณมากครั้งหน้าเหมือนเดิมมีเรื่องอะไรอีกก็ติดต่อมานะครับ
ได้ค่ะพี่แจ๊ค
ขอบพระคุณครับคุณหนูแว่น
ค่ะขอบคุณพี่แจ๊คมากๆค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว